รุ่นผมเนี่ยรุ่นเพื่อนๆร่วมกันส่วนใหญ่ก็ทำงานบริษัทเป็นพ่อค้าเอ่ยอะไรต่างๆส่วนใหญ่เพื่อนๆเนี่ยจะตกใจเลยอ๋อมีด้วยเหรอลักษณะโครงการอย่างนี้ ถ้าเราติดกับดักตัวเองเนี่ยเราจะมองไม่เห็นว่าวิธีทางแก้ไขปัญหาหรือทางออกมันอยู่จุดไหนแน่ทำเพื่อชุมชนเราตอบโจทย์ให้กับชุมชนอย่างแท้จริงมีความสุขครับแฮปปี้ จบมัธยมก็มาทำงานที่ปิดทองหลังพระเลยเป็นอาสาสมัครพัฒนาหมู่บ้านประจำอยู่ที่กาฬสินธุ์ทำไมไม่เรียนต่อจุดพีคตรงนั้นด้วยที่น้องต้องเรียนต่อสองคนก็เลยเสียสละให้น้องเรียนต่อจนจบ ยังหนุ่มเลยฮะคือทุกคนจะคิดว่าเด็กรุ่นเราเนี่ยจบมามหกเสร็จแล้วนี่ควรไปหางานทำที่โรงงานเข้าไปเมืองกรุงไปนู่นไปนี่อย่างเงี้ยสิ่งที่ผมมองผมมองคิดกลับตรงนั้นว่าถ้าเราไปเนี่ยมันก็จะวนลูปจากที่เราเห็นพ่อแม่เรามันก็จะวนลูปวนลูปกลับมาถึงลูกถึงเราอย่างเงี้ยครับ ส่วนนั้นยากมันยากตรงที่หนึ่งแหละเราต้องมีความอดทนอดกั้นต้องใจเย็นค่อยๆคิดค่อยๆทำ เราต้องวางแผนให้รอบคอบใช่ครับจบมหกเลยก็มาถือปลูกฝังให้มีหลักคิดในการวางแผนวิเคราะห์หน้างานถ้าเราเจอปัญหาแบบเนี้ยเราพยายามที่จะไม่ติดกับดักตัวเองถ้าเราติดกับดักตัวเองเนี่ยเราจะมองไม่เห็นว่าวิธีทางแก้ไขปัญหาหรือทางออกปัญหาของตรงนั้นคือมันอยู่จุดไหนแน่อย่างเงี้ยครับอันไหนที่เราสามารถพลิกแพลงปฏิบัติหน้างานได้เราทำไปเลยเพื่อไม่ที่จะไม่ให้หน้างานมันติดขัด เราก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับเป็นเด็กหนุ่มเนาะก็มาทำงานอย่างน้อยอ่ะทุกเดือนได้เงินแต่พอมาฟังทางพี่ๆหรือทางผู้บริหารเองก็ดีเนี่ยคิดมองว่าสิ่งที่เราทำไปเนี่ยที่เราพัฒนามันตอบโจทย์กับชาวบ้านได้อะไรซึ่งเป็นคำถามที่ ติดฝังตั้งแต่เราผมที่ผมประจำอยู่ที่กาฬสินธุ์ทำจุดนี้เราได้อะไรประโยชน์คืออะไรประโยชน์ตกกับใครเริ่มคิดจะเรียนต่อก็หลังจากที่ทำงานเนี่ยมาประมาณปีถึงสองปีพอเราลงหน้างานไปแล้วเนี่ยเราต้องมาทำฐานข้อมูลต้องมาวิเคราะห์ข้อมูลอะไรต่างๆผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะคอมพิวเตอร์มันน่าจะมีประโยชน์สำหรับเราในเรื่องของการทำรายงานทำสรุปรายงานก็เริ่มคิดที่จะศึกษาต่อหาองค์ความรู้ใหม่ๆเสาร์อาทิตย์ก็ขอหยุดงานเพื่อไปเรียนต่อสาขาคอมพิวเตอร์ทุนตัวเองครับออกค่าเล่าเรียนออกค่าอะไรต่างๆเรียนอยู่ประมาณสองปีครับจบปวสสาขาคอมพิวเตอร์ครับแต่ก่อนก็ประจำที่กาฬสินธุ์นะครับเนาะได้รับผิดชอบในเรื่องของการพัฒนาแก้มลิงหนองเลิงเปือยลงดูพื้นที่เก็บข้อมูลรวมทั้งการประสานงานกับพี่ๆทหารที่มาขุดลอกพี่ๆส่วนราชการที่เกี่ยวข้องปีห้าเก้ามาจับจริงๆในเรื่องของ ด้านระบบโซลาร์เซลล์สถาบันส่งเสริมพัฒนากิจกรรมปิดทองหลังพระสืบสานแนวพระราชดำริเนี่ยได้มีการจัดอบรมศึกษาดูงานในเรื่องของการระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์แบบง่ายที่ชาวบ้านสามารถดำเนินการได้เองเลยโดยใช้งบประมาณของเขาได้เลยแล้วก็รวมทั้งในการออกแบบในเบื้องต้นของการก่อสร้างฝายชะลอน้ำขนาดเล็กก็ได้องค์ความรู้จุดแรกมาก่อนก็เลยมาจับในเรื่องสำรวจแหล่งน้ำขนาดเล็กจุดไหนที่สามารถปรับปรุงซ่อมแซมหรือมีสภาพเค้าโครงได้จุดที่ชาวบ้านดำเนินการได้เองวิเคราะห์สภาพปัญหาหน้างานร่วมกันการออกแบบให้เหมาะสมกับหน้างานอย่างเงี้ยครับเพราะชุมชนเนี่ยจะรู้ดีที่สุดว่าออกแบบฝายตอนนั้นควรเป็นหน้าตายังไงที่สามารถกักเก็บน้ำได้แล้วก็มั่นคงแข็งแรงเราไม่สามารถเอาความคิดของเราไปใส่ของเขาหมดได้เราต้องแลกเปลี่ยนกับบริบทหน้างานที่เกิดขึ้นจริงครับ ปัญหาเยอะมากครับหลักประสานควรให้ได้หนึ่งเราต้องคุยทำความเข้าใจกันก่อนเพื่อเข้าใจตรงกันสองก็คือเราต้องใจเย็น ค่อยๆคิดค่อยๆสังเกตการถ้าชุมชนนายช่างทางอำเภอเนี่ยกรณีตัดสินใจไม่ได้เราก็ต้องเป็นคนให้คำแนะนำรวมทั้งฟันธงให้ในเบื้องต้นแต่ทั้งนั้นทั้งนี้ผมวิเคราะห์ว่าความต้องการจริงๆมันควรเกิดมาจากความต้องการของชุมชนอย่างแท้จริงก็เหมือนเราเกาให้ถูกที่คันเราจะได้แก้ไขปัญหาได้ถูกจุดและตรงจุดของเขา ห้าหกปีครับไม่คิดเลยว่าเราจะมาทำจุดนี้ที่ตอบโจทย์ให้กับชุมชนอย่างแท้จริงไม่คิดเลย แต่ก่อนไม่ได้ไม่คิดด้วยว่าจะอยู่นานขนาดนี้ทำงานอยู่ขนาดนี้รุ่นผมเนี่ยรุ่นเพื่อนๆร่วมกันส่วนใหญ่ก็ทำงานบริษัทเป็นพ่อค้าเอ่ยอะไรต่างๆเข้าโรงงานทำโรงงานไปบางคนก็เป็นพนักงานอัตราจ้างของราชการไปอย่างเงี้ยครับเขาก็สงสัยเอ้ามาทำจุดนี้ได้ไงทำไมอยู่นานจังน่าสนุกนะน่าสนใจนะไปทำหลายๆจุดบริบทก็แตกต่างกันไปส่วนใหญ่เพื่อนๆเนี่ยจะตกใจเลยเอ้า มีด้วยเหรอลักษณะโครงการอย่างนี้ พูดง่ายๆครับในการทำงานนะครับหนึ่งผมทำเพื่อตนเองและสองเราต้องทำเพื่อคนอื่นบ้างทำเพื่อชุมชนเราตอบโจทย์ให้กับชุมชนอย่างแท้จริงมีความสุขครับแฮปปี้ ทำงานถ้าเราท้อถ้าเราอะไรมองรูปลูกลองรูปแฟนมันมีความสุขอยู่ในตัว ถึงเราท้อกับหน้างานเนี้ยครอบครัวเราให้กำลังใจมาชุมชนชุมชนมีรอยยิ้มให้มีความสุขนะฮะในเรื่องของการทำงานด้านพัฒนา สิ่งที่ได้รับตอบแทนเนี่ยผมไม่ได้เอาอะไรมากก็คืออยากให้ชุมชนเนี่ยมีน้ำไว้ใช้ในเรื่องของภาคการเกษตรอุปโภคบริโภค ชุมชนก็คือมีความสุข เราก็มีความสุขแฮปปี้ทั้งสองฝ่าย ผมเชื่อมั่นเศรษฐกิจพอเพียงครับ